วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่รัฐสภา ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎร นายปฏิพัฒน์สันติพาดา รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่ง ทำหน้าที่ประธานในการประชุม โดยระหว่างการพิจารณารับทราบรายงานประจำปีของสำนักงานนโยบายเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก หรือสำนักงาน อี อี ซี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายนิคมบุญวิเศษ สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ได้ลุกขึ้นประท้วงการแต่งกายของรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่ง ที่ขัดต่อระเบียบการประชุมสภา ที่จะต้องแต่งกายแบบสมาชิกรัฐสภา หรือสากลนิยม หรือชุดพระราชทาน หรือชุดตามระเบียบที่ประธานกำหนด จึงกังวลว่าจะกลายเป็นบรรทัดฐานในที่ประชุม เพราะประธานสภาและรองประธานสภา ควรแต่งกายในรัฐสภาให้เป็นแบบอย่างแก่สสค่ะ นอกจากนี้นายอดิศรเพียงเกต สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ก็ได้ลุกขึ้นประท้วงด้วยเช่นกันว่า ตนมีความไม่สบายใจ เนื่องจากตนมีส่วนในการยกร่างข้อบังคับการประชุมด้วย ซึ่งการแต่งกายถือเป็นเรื่องสำคัญ และจะกลายเป็นแบบอย่างของสสที่ไม่ใช่สากลนิยมค่ะ อย่างไรก็ตาม รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งได้กล่าวชี้แจงค่ะว่า ตนเองได้หารือเรียบร้อยแล้ว โดยได้แต่งกายด้วยสูทและเสื้อเชิ้ตคอจีน ไม่มีเนคไทซึ่งเป็นการแต่งกายที่สุภาพไปตามระเบียบ และขอให้สสอย่าใช้เวลากับเรื่องเหล่านี้ เพราะสภาชุดก่อนก็มีการพูดคุยในเรื่องนี้แล้ว และมีแนวทางปฏิบัติที่ปฏิบัติต่อมา แต่หากมีสสไม่สบายใจก็จะปรับปรุงการแต่งกายให้ดีขึ้น แต่ยืนยันว่าตนเองแต่งกายถูกต้องตามระเบียบของสภา และพร้อมรับข้อเสนอของนายอดิศรและให้เกียรติการแต่งกายของสสที่หลากหลาย เพราะหากจะยึดตามมาตรฐานสากล ตนเองก็เชื่อว่าการแต่งกายของสสหลายคนก็ไม่ผ่านเช่นกันค่ะ